เอาละฮะคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oxygen Not Included นะครับใน part ที่ สี่สิบ ครับผม ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอ่อเนื้อหาหลักของเรานะฮะก็จะเป็นเจ้าโรงจรวดตรงนี้เลยไอตัวโรงจรวดเนี้ยผมไปเล่นมาใน live stream นะครับก็บอกเลยว่าทำค่อนข้างนานอยู่นะฮะแล้วก็มีไอตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามันมันคืออะไรนะฮะตรงนี้แบบโคตรเจ๋งเอาง่ายๆตรงนี้นะครับตรงกลางเนี่ยมันเป็นสุญญากาศไว้ทุกคนคือแบบไม่ให้อุณหภูมิมันผ่านอะในนี้มันร้อนมากอะเห็นไหม นี่เลยแล้วก็ไอ้ข้างล่างนี่มันคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาอธิบายแล้วกันนะส่วนในวันนี้เนี่ยเนื้อหาจริงๆของผมนะครับก็เอ่อกะจะมานี่เลยอธิบายไอ้เครื่องท้องฟ้าจำลองนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้แบบคนมาทำก่อนดีกว่าเอ่อผมไม่ได้เลือกการวิจัยนะครับผมสามารถวิจัยเจ้าตัวสีส้มได้แล้วนะฮะเนี่ยพวกนี้นะครับนี่เลยบอกเลยว่ายังแหลมอ่ะในตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวเลือกเป็น สักอย่างก่อนแล้วกันนะฮะอย่างเช่น การตีคลื่นรูปด้วยแรงดันเนี่ยผมอยากได้อันนี้เป็นเครื่องผลิตเพชรนะฮะเดี๋ยวผมจะลองวิจัยอันนี้ดูก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวรออาลีนะครับคุณผู้ชมนี่อาลีมาวิจัยแล้วนี่ใส่แผ่นดิสเข้าไป ไอ้เรามีแผ่นดิสเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าแบบผมไปผลิตมาได้ยังไงนี่เห็นไหมน้องก็จะแบบมาแบบเล่นกล้องแว่น วี อาร์ <laughs> อยากเล่นบ้างเลยเครื่องเนี้ยแล้วก็เราแบบแก๊งของเราก็จะมาวิจัย <laughs> มีเครื่องวิจัยรังสีด้วยนะครับทางซ้าย ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์โต๊ะวิจัยดินมีอันเดียวนะครับตรงนี้นี่เห็นปะแก๊งวิจัยทำงานเออแล้วก็แผ่นดิสนะครับคุณผู้ชมครับเออหลายคนอาจจะแบบเออหามาด้วยความยากลำบากนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าผมอ่ะมีจรวดลำนี้อยู่เว้ย เนี่ยจรวดลำนี้อยู่นะครับแล้วก็จรวดลำนี้นะครับเออเขาจะออกบินในตอนเช้าซึ่งตอนนี้ผมสั่งจรวดหยุดบินอยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเซตออกบินให้ดูก็เดี๋ยวเราจะบินออกไปที่ยังวงโคจรนะฮะตรงนี้โอเคผม setting ไปแล้ว อ่าแล้วก็จรวดมันก็จะเริ่มพร้อมทำงานแบบนี้นะครับเหมือนใน part ที่แล้วที่ผมแบบเออสั่งระเบิดจรวดใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นะครับผมมีแผงวงจรแบบพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเตรียมไว้เรียบร้อยเลยเว้ยแล้วก็ข้างบนจะมีประตูนะครับต่อไว้แบบนี้นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวนะสองอันเนี่ยไอ้ที่ขาวๆเนี่ยโอเคแล้วก็มันจะมีประตูที่แบบคอยเปิดปิดด้วยนะฮะข้างบนเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูจรวดกันดีกว่าตอนนี้น้องเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูสภาพภายในก่อนดีกว่าเอ่อภายในจรวดรุ่นต้นแบบที่หนึ่งโอเคเข้ามาดูนะครับ ในจรวดผมจะเป็นอย่างนี้นะมีตู้วิจัยสองอันเนี่ยก็มันแบบสถานีควบคุมแบบง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวต้องรอน้องขึ้นไปก่อนนะครับจะได้ขึ้นไปวิจัยกัน เหมือนขาดขาดคนนึงอ่ะอีกคนนึงไปไหนไม่รู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นักบินของเราเลยฮะ ลินซี นี่เลยลินซีเข้าไป ไปออกบินหน่อย เตรียมตัว พร้อมออกเดินทาง ไปยังวงโคจร อันนี้คือเราเราเป็นภารกิจขึ้นไปผลิตแผ่นดิสเว้ยคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆอ่ะผมอาจจะยกเลิกภารกิจแล้วเพราะว่าผมสะสมแผ่นดิสมาเยอะมากแล้ว แต่อันนี้ทำให้คุณผู้ชมดูนะครับจรวดออกบินไปแล้วโคตรเท่ อื้อหือประตูปิดเรียบร้อยโอ้โหทีเนี้ยเอ่อผมจะบอกว่าไอ้จรวดของผมที่ผมทำมาเนี่ยน้องก็จะขึ้นไปเองไว้แบบเนี้ย อันนี้เป็นรุ่นต้นแบบนะครับ เอาไม่เห็นมีใครทำเลยอะ โอ้แบตเตอรี่หมด โอ้ผมลืมชาร์จไฟลืมชาร์จแบตเข้ามา <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับเออไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแผงวงจรนะคุณผู้ชมแบบเอ่ออันเนี้ยเอาให้ดูก่อนแล้วกันนะเผื่อแบบใครบางคนอยากจะลอกไปแล้วกันนะก็เอ่อผมต่อไว้แบบนี้โอเคต่อไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมไม่มีเลขอะไรให้เซตนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับข้างบนนี้ผมต่อไว้ แบบนี้เออต่อไว้แบบนี้ไอ้สองอันนี้ไม่เกี่ยวนะผมจะขยับลงมาข้างล่างเฉยสองอันเนี้ยสามอันนี้เลย โอเคแล้วก็อันเนี้ยแต่ละคนเนี่ยจะเซตเลขต่างกันนะก็คือแบบมาจูนให้ตรงอ่ะพอจรวดออกไปปุ๊บก็แบบมาจูนให้มันตรงเวลาที่จรวดมันบินออกไปอ่ะแค่นั้นแหละของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับมีแค่เลขเนี่ยที่จะต้องเปลี่ยน โอเคอันนี้ก็จะได้แบบจรวดที่สามารถเซตไว้คุณผู้ชมครับเนี่ยเซตไอ้ตรงเนี้ยสามารถบินไปกลับได้โดยที่แบบมันไม่บินขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเองเรื่อยๆเว้ย <laughs> ในวงโคจรนะฮะอันนี้ก็สามารถแบบไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสมมุติว่าคุณจะบินไปเก็บแร่ในทุกวันเงี้ยคุณบินไปบินกลับแล้วก็กลับมา เออกลับมาแบบที่ดาวเงี้ยไปพักผ่อนแล้วก็อีกวันนึงก็ไปไปใหม่หรือแบบจะเพิ่มเติมคือแบบตั้งค่าสองวันก็ได้หรือจะบินผมผมกะว่าจะบินจรวดไปที่ดาวดวงเนี้ย New to Orleans น่ะที่มันเป็นดาวน้ำมันเนี่ย นี่ดาวน้ำมันของผมเลยฮะในสภาพตอนนี้คือเป็นอย่างนี้เว้ย เออดาวนี้มันมีเครื่องวาร์ปไงเราสามารถวาร์ปมาจัดการงานได้ครับดูสภาพสภาพโลวัน น้องๆไม่เครียดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเออน้องไม่เครียดแล้วน้องมีอาหารที่อร่อยอยู่เฮ้ยอาหารที่อร่อยก็เพียงพอต่อแบบเอ่อความต้องการของน้องๆแล้วว่ะสุดยอดสุดยอดนี่แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยครับผมทำเครื่องอันนี้มา เครื่องปั่นไฟก๊าซธรรมชาติเว้ยทำไมถึงใช้เครื่องนี้รู้ป่ะ คุณผู้ชมดูนะครับข้างล่าง <laughs> สภาพข้างล่างคือแบบ อื้อหือนี่เริ่มเละเทะอิเละเคขาไปหมดแล้วเนี่ยตรงนี้ผมก็จะแบบทยอยมาให้แบบน้องๆนะครับคุณผู้ชมอ่าน้องๆขุดด้วยเนี่ยเรียกเจ้าโลวันมามีพงมีเพชรนะครับแล้วก็มีแบบพวกอะไรนะไอ้ฟอสซิลนะฮะเดี๋ยวส่งกลับไป ให้คนของเรานะครับในการแบบผลิตผลิต steel หน่อยเออฟอสซิลมันเอาแบบไปไปทำอะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ในการผลิต steel โอเคตรงนี้ก็สั่งขุดไปเลยเนี่ยแบบนี้นะครับ easy easy นะครับไม่ไม่ได้ยากอะไรคือไอ้จรวดที่แบบกะจะให้น้องบินมาผมจะเอานักบินบินมาคนเดียวนะแล้วก็ให้นักบินน่ะมาปลดปล่องไอ้ตรงนี้หน่อยคือถ้าปล่องมันเต็มอ่ะเออมันมีปล่องไหนเต็มบ้างวะเออรู้สึกว่า มันไม่มีปล่องไหนเต็มเลย ถ้าปล่องมันเต็มอ่ะ มันต้องใช้คนมาแบบมาเปิดวาล์วอ่ะ แล้วมันก็จะปูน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 เอาไอ้แก๊สสีส้มออกมาเว้ย <laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมครับ เออ มันก็จะได้แก๊สสีส้มออกมา แล้วก็เราจะได้น้ำมันดิบออกมาด้วย ไม่งั้นเครื่องมันไม่ผลิตน้ำมันดิบต่อเว้ย เออ มันต้องใช้คนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เอ้ย เหมือนเครื่องนี้มันจะเพิ่งปูนปูนออกไป เนี่ย ขีดตรงนี้นะครับ อืม ปล่อยน้องทำงานที่นี่ไปก่อนเลยแล้วกันนะ พวกนี้นะครับ ก็สั่งแบบ อาจจะสั่งแบบพวกสร้างบันดงบันไดอะไรไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะได้แบบ เอ่อ งานผุด งานขุดนะฮะ จะได้พร้อม เอ้ย ตรงนี้ปล่องอะไรอ่ะ ผมเหมือนผมจะเข้าไปขุดดูเลยครับ ขอส่องดูซะหน่อย อยากรู้ปล่องอะไร จริงๆเรากดแจ้งเตือนอย่างนี้ได้นะคุณผู้ชม แจ้งเตือนตรงปล่องเนี่ย มันก็จะสามารถดูได้ เฮ้ย ปล่องก๊าซธรรมชาติ โอเค รู้แหละ รู้แล้ว รู้แล้ว เนี่ย มันแจ้งเตือนตรงนี้ได้นะคุณผู้ชม เออ แล้วเราก็จะได้ก๊าซสีส้มออกมาอีก โอ้โห บอกเลยว่าไฟฟ้านี่ เหลือๆ ไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรเลยครับ ไฟฟ้าเนี่ย ก็เอาเป็น เป็นดาวผลิตน้ำมัน น้ำมันเย็นเลยไหม <laughs> ในอนาคตนะครับ เราต้องเอาน้ำมันดิบเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นปิโตรเลียมด้วยนะครับ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไป แต่ว่าเราจะเปลี่ยนยังไงก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ปิโตรเลียม เออ แล้วก็กลับมาที่ลงจอดยานของเราดีกว่า นี่ผมขอนำเสนอจรวดลำนี้เลยครับ ลำนี้เป็นจรวดที่ อ่า ผมลองต่อมาเป็นแบบจรวดไอ้น้ำเว้ยคุณผู้ชมเนี่ย แต่ว่าจรวดลำนี้เนี่ย เออ มันจะเป็นจรวดแบบหัวขุดเว้ย ซึ่งไอ้จรวดแบบเนี้ยผมไม่เคยเล่นเลยนะเว้ย <laughs> ตั้งแต่เกมนี้เปิดมาเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลย คือไอ้จรวดหัวขุดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเอาไปบินแล้วไปขุดแร่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม มันจะมีแบบเหมือนพวกเศษดาวอ่ะ เคาะแคะน้อยอะไรประมาณเนี้ย เราบินไปตรงนี้ได้แล้วเราก็แบบไปเอาแร่ตรงแถวนั้นมานะฮะ แต่ว่าไอ้จรวดแบบหัวขุดที่เราเห็นแบบนี้นะครับ มันต้องใช้เพชรด้วยอ่ะคุณผู้ชม และเพชรผมไม่ค่อยมีด้วยนะครับ อืม ผมเกรงว่าเพชรเราจะหมด ก็เก็บเพชรไว้ก่อน เออ แล้วก็ผมวิจัยไอ้เครื่องนี้อยู่นี่ นี่ นี่ไง Diamond Press นะครับ เครื่องนี้มันสามารถสร้างเพชรได้ แต่ว่ามันต้องใช้รังสีจำนวนมากนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน วิมีอันนี้ด้วยเนี่ย มีอันนี้ด้วยครับคุณผู้ชม เออ ไอพ่นจรวดไฮโดรเจน อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าเหมือนเรายังไม่มีเชื้อเพลิงไฮโดรเจน อ่า ไว้ก่อนนะครับ เอ้ย อันนี้ยังไม่เสร็จเลย อีกนิดเดียวเองอ่ะ อันเนี้ย เอานี้ก่อนไหมอ่ะ เออ มีแบบกระเบื้องจัดเก็บนี้ด้วยอ่ะ ผมไม่เคยเล่นเลยอ่ะ กระเบื้องเนี้ย น่าสนใจนะครับ เออ เดี๋ยวเอา เอามาก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วก็เราสามารถสร้างจรวดได้สี่อันไว้ตรงเนี้ย นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็เป็นรุ่นต้นแบบเลยครับ เอ่อ ที่ผมลองสร้าง ตอนแรกอะผมไม่ได้สร้างในโรงนี้หรอก ผมสร้างตรงแถวๆเนี้ย แล้วผมก็แบบเทสบินขึ้นบินลงก่อนนะ <laughs> พอแบบ พอมันแบบเริ่มใช้งานได้นะครับ ผมก็เอาลงมาใส่ ใส่ลงจรวด บอกเลยว่ากำแพงตรงเนี้ยสร้างโคตรนาน กำแพงนี้สร้างนานมากอ่ะเนี่ยแล้วก็มีไอ้ตรงเนี้ยมันเหลือมันเหลือที่อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเออไม่แน่นะครับในอนาคตนะในอนาคตเลยก็คือผมอาจจะติดเครื่องนี้ไว้ก็ได้ครับเนี่ยกังหันไอน้ำเนี่ยตรงแถวๆเนี้ยอ๋อแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไงนะให้มันแบบ ให้มันใช้งานได้อ่ะอ๋อติดไว้ตรงแถวเนี้ยโอเคแต่ว่าไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่าไว้ก่อนนะฮะก็เห็นมันเหลือที่อ่ะก็ไม่อยากจะอุดเป็นบล็อกแบบนี้ไว้นะครับอืมเปลืองเปลืองแต่จริงๆแล้วอ่ะเอ่อผมจะบอกว่า เราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องทำลงจรวดสูงขนาดนี้ก็ได้นะเหยียบจรวดขึ้นไปหน่อย <laughs> คือจรวดมันไม่ได้สูงขนาดนั้นน่ะเว้ยแต่ลำนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันออกไปเองเลยเนี่ยลำเนี้ย นี่ไงผมตั้งเวลาไว้ครับอันนี้เป็นเวลาในการปิดประตูนะครับผมตั้งไว้ให้มันปิดตอน ขากลับอันนี้ขากลับนะฮะคือคือเราต้องเปิดประตูด้วยนะเว้ยขากลับอ่ะถ้าประตูไม่เปิดเนี่ยจรวดกลับไม่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวอย่างเช่นอ่าสมมุติว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมแบบลองเซตเวลานะแบบให้มันเขียวตรงนี้เออพอเขียวปุ๊บประตูเปิด แล้วเมื่อกี้ผมเซตไปเท่าไหร่อ่ะหกสิบกว่าปะ หกสิบหกสิบห้าเนาะ <laughs> พอประตูเปิดปุ๊บจรวดมันจะกลับมาทุกคนนี่ไงกลับมายังอ่ะกลับมาดิ กลับเร็วเออแล้วเดี๋ยวไปใหม่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเซตเป็นหกสิบห้านะครับโอเค คือ เราเซตเวลาจรวดออกบินข้างล่างนี้นี่ผมมีเวลาที่ออกบินอยู่ก็คือตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย เผื่อใครแบบเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำนะครับไปสายถ้าเกินเที่ยงเนี่ยผมไม่ต้องออกบินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไปอีกรอบไปอีกรอบ <laughs> บินบินบินอืมเนี่ยประตูมันก็จะเปิดเองนะฮะคุณผู้ชมครับข้างบนเนี่ยเออเห็นไหมผมอะโคตรชอบเลย มัน มันฟินอะเกมเนี้ยผมก็พยายามทำอะไรให้มันเป็นแบบระบบอัตโนมัตินะฮะเราจะได้แบบ ง่ายๆนะฮะทุกคนเออทุกอย่างมันจะได้แบบ เล่นสะดวกสะดวกนะฮะปล่อยเกมทิ้งไว้ได้ <laughs> เออเอ้ยแล้วก็อันเนี้ยผมโคตรชอบเลยสะพานจรวด บอกเลยว่าโคตรชอบอะไอสะพานอันเนี้ยเออมันเท่มากอะแต่ว่าคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันพังอยู่นะครับอันเนี้ย มันพังเว้ยเพราะว่าเวลาจรวดออกบินน่ะมันต้องหดสะพานนี้เข้ามาด้วยเว้ยแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ setting อะไอตัว ช่องรับสัญญาณนี้ไว้อะเอ่ออาจจะเป็นรุ่นอัปเกรดในอนาคตนะฮะจริงๆมันก็ไม่ยากนะ เออแค่ต่อสายสัญญาณออกมานะครับว่าแบบเออเวลาจะจรวดจะออกบินแล้วก็ให้ให้แบบเปิดประตูหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมเออก็ไม่น่าจะยากอะไรแล้วก็อันนี้ผมปิดซ่อมไว้นะเปลืองแร่นะครับไม่ซ่อมแล้วรู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้เหมือนกันอ่ะยืนอยู่ตรงนี้จรวดมันก็ไม่พังนะครับบินชน <laughs> บินชนไปก็ไม่พังนะฮะคือมันพังแหละเออมันพังแต่ว่ามันมันใช้งานได้อะแค่นั้นแหละก็ก็ผมว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้ว <laughs> เออแล้วก็ตรงนี้นะครับแท่นจรวดเนี่ยเห็นไหมว่าผมวางต่อกันนะฮะแล้วก็มีเครื่องนี้นะครับ ต่อกันแบบนี้เลยเนี่ยไอ้เครื่องนี้มันเป็น connector นะครับซึ่งผมลอง test แล้วว่ามันแบบมันสามารถลอยได้ โดยที่มันยังแบบเชื่อมกันอยู่ได้นะฮะคุณผู้ชม นี่เลย แล้วก็ผมก็เชื่อมออกมาทางซ้ายนะฮะ ตรงเนี้ยผมผลิตทรายออกมา เอามากองตรงนี้นะครับ ถามว่าผลิตยังไงเหรอ ก็ง่ายๆเลยคือทำสาหร่ายให้มันร้อน พอสาหร่ายร้อนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นดิน พอร้อนอีกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นทรายเว้ย มันก็จะกองอย่างเงี้ยแหละคุณผู้ชมครับ แต่ว่ามวลต้องเยอะหน่อยนะ เป็นพันเลยอะ มันถึงจะกองสองชั้นได้นะครับ อันล่างมันพันแปดร้อยสี่สิบอะ ต้องอย่างน้อยก็ต้องสองพันอะคุณผู้ชม แล้วตรงกลางเนี่ยผมก็สูบอากาศออกนะ เป็นสูญญากาศนะครับ ทีนี้ความร้อนมันก็ไม่ผ่านแล้วเห็นไหม ผมก็ connect ออกมาทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้ นี่เลย connect ออกมาทางด้านซ้าย แล้วก็ตรงนี้ผมเป็น เป็นรุ่นต้นแบบอะ ผม test อะ อันนี้เป็นความฝันของผมเลยนะที่ผมอยากจะลองทำตรงเนี้ย เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำตัวแบบเชื่อมต่อตรงเนี้ยข้างในอะ บางทีมันร้อนน่ะ อากาศที่ออกมามันก็ร้อนน่ะ คุณแล้วมันวุ่นวายไปหมดเลย ผมก็เลยแบบ เออ ลองทำอย่างนี้ดู ในที่สุดผมก็ได้ทำแล้ว ภูมิใจว่ะ <laughs> ภูมิใจมากนะครับ เออ แล้วก็อันเนี้ยเป็นเครื่องปั๊มแก๊สเข้าไปในยานเว้ย เดี๋ยวผมจะมาลองให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า เอ่อ สมมุติว่าผมจะปั๊มแก๊สนะครับ เข้าไปใน นี่ผมมีถังแก๊สอยู่ เนี่ยผมเซตเป็นออกซิเจนนะครับ เนี่ยเซตไว้นะครับ เป็นสัก สองร้อย กิโลกรัมเนี่ย มันก็จะเก็บไว้ สองร้อย สมมุติว่าผมเซตไว้ สี่ร้อย อ่ะ เซตไว้ สี่ร้อย เห็นไหมมันเข้ามาแล้ว นี่ไง มันสูบเข้ามานะครับ คุณผู้ชม สูบเข้าจากตรงนี้เลย นี่ไง เห็นไหม มีเครื่องสูบนะครับ สูบเข้าไป ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาออกนะฮะ คุณผู้ชม เราก็ติ๊กตรงนี้ได้ นี่เลย ติ๊กออก เออ มันก็จะมีออกซิเจนออกมา แต่ไม่รู้จะออกมาทำไม อันนี้ผมแบบ เอ่อ ทดลองใช้อยู่อ่ะ ผมไม่เคยเล่นไอ้เครื่องนี้แบบจริงจังสักทีอ่ะ ในที่สุดผมก็ได้เล่นแล้วเว้ย อืม ปิดไป ปิดไป ก็อาจจะมีเกี่ยวกับระบบน้ำด้วยนะฮะ คุณผู้ชมก็อาจจะตัดไอ้สายนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ติดเป็นพวกแท้ง เอ่อ แท้งน้ำ ซึ่งผมยังไม่ได้วิจัยมั้ง เออ มันก็จะมีแท้งน้ำนะครับ แล้วก็มีแบบพวก loader ที่มันสายพานด้วยเนี่ย พวกเนี้ย เห็นไหม มันก็ มันก็ต้องเอามาสร้างติดไว้ตรงเนี้ย เดี๋ยวตัดสายแล้วก็เชื่อมไป เออ ทีนี้เราก็ขนของออกได้เว้ย ของจากยานนะครับ คุณผู้ชม สะดวกสะดวก แล้วผมอัดแก๊สเข้าไปในแท้งอะ แท้งของจรวดใช่ไหม ตรงนี้ เอ่อ แท้งจรวดตรงนี้นะครับ แท้งมันเก็บอากาศได้เยอะมากเลยอะ ไหนอะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมขอลองลู่สุดนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยอะ เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันน่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะเว้ย คุณผู้ชม เออ มันเยอะนะ เยอะขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ไอ้แท้งเนี้ย เหมือนสูงสุดที่มันเก็บได้นะ เออ เหมือนดูไม่ได้ว่ะ สูงสุดที่มันเก็บได้ นี่ไง หนึ่งพัน นะครับ คุณผู้ชม เก็บได้มากกว่า สิบเอ็ด เท่าอ่ะ แล้วพื้นที่มันใช้แบบนิดเดียวด้วยอ่ะ <laughs> มี มี มีแววนะ ที่แบบ เออ ผมอาจจะแบบในอนาคตนะ ตรงเนี้ย ผมขอแพลตฟอร์มไว้สักอันหนึ่งนะ พอมีแพลตฟอร์มตรงนี้ใช่ไหม ผมอาจจะแบบ เออ กด กดสร้างแท้งอ่ะ คุณผู้ชมครับ เออ กดสร้างแค่แท้งอ่ะ นี่เลยเอาไว้เก็บ เก็บแก๊ส <laughs> เก็บแก๊สของดาว นี่ไง เอาไว้แบบเนี้ย เห็นปะ เฮ้ย สวย เออ สวย เราลากออกซ้ายเลยไหม เก็บแก๊สเก็บน้ำเนี่ย น่าจะ น่าจะ work นะ แบบเนี้ย คุณผู้ชมครับ หรือไม่เราก็ทำด้านล่างก็ได้เนี่ย ด้านล่างนะครับ คุณผู้ชมเนี่ย ด้านล่างนี้นะครับ ก็คิดว่าก็ได้สามารถทำได้ปะ เก็บไอ้นงไอ้น้ำเนี่ย เออ สวย จริงๆผมกะว่าผมจะทำคอนโดแถวแถวบ้านลุงไว้เนี่ย ทางขวาเนี่ย อืม แต่ไม่แน่ ผมอาจจะทำเป็นแปลงปลูกผักแทนแล้วนะครับ ก็แบบอาจจะทำแบบเป็น เป็นตัวเนี้ย เป็นไอตัวข้างบนนี่แหละ เป็นแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับ แล้วก็ เออเราจะมาสร้างห้องจรวดกัน แบบหลายๆอันเลย สร้างห้องจรวดแบบเป็นคอนโดนะครับคุณผู้ชม เออ ผมสร้างได้นะ มันมีวิธีสร้างอยู่นะครับ นี่ สร้างห้องจรวดนะครับ ต่อขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเลย เออ แบบเป็นคอนโดนะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้เข้าไปดูนะครับว่าแบบสภาพข้างในเป็นยังไงนะฮะ สภาพข้างใน ก็จะเป็นแบบนี้เลย เปิดประตูเข้ามาข้างในก็รื้อ รื้ออันนี้ออก <laughs> รื้ออันนี้ออกแล้วเราก็แบบมาอยู่ข้างในนี้ แต่ว่าข้างในเนี้ย มัน มันก็อยู่ยากนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเว้ยคุณผู้ชม นั่นแหละ เออ มันอาจจะร้อนขึ้นนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพข้างในนะฮะ กลับมาดูที่ บ้านของเราดีกว่า เฮ้ย หรือไม่ ไม่แน่นะ คุณผู้ชมครับ เรารื้อตรงนี้ออกแล้วก็ทำคอนโดไหม <laughs> คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงดี ว่าแบบไปอยู่ในคอนโดดีไหม มันจะได้แบบประหยัดพื้นที่ด้วยอ่ะ เออ แต่ว่าเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า ในแทงสารอาหาร ผมไม่ค่อยได้ปริ้นอะไรเท่าไหร่เลยนะ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบน่าสนใจนะครับ ก็ไม่ค่อยได้กด เออ แล้วก็มีอีกอย่างนึง วันนี้นะครับ เรามากาชากันดีกว่า มาดูซิว่าวันนี้จะได้อะไร ขอดู skin อันที่หนึ่งหน่อย สัปดาห์นี้จะเกลือหรือไม่ ตึดึง อ๋อ ถุง ถุงมือสีแดง อันที่สองนะครับ ถุงมือมันมีแบบลายลูกไม้ด้วยเมื่อกี้ โอ้ เกลือ กางเกงไม่สวยเลย เกงเหลืองนะ ถ้าเกงแดงนี่ของจาดับนะครับ อุ้ย เสื้อ เสื้อก็สวยอยู่นะ เสื้อยืดตกอับ โอ้โห ชื่อ ชื่อตกอับ เอาให้คุณลุงดีกว่า <laughs> ให้คุณลุงใส่ คุณลุงอยู่ไหน เออ เดี๋ยวหาคุณลุงแป๊บหนึ่งนะครับ ลุงมาลองใส่เสื้อหน่อย เสื้อใหม่เลยครับ เพิ่งซื้อมาจากร้านขายของ ไม่ใช่ เฮ้ย คุณลุงหาย ผมหาคนยากมากเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง น้องมากินข้าวกันแล้วครับทุกคน เออ แล้ว แล้วคุณลุงอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> คุณลุง คุณลุงอะไร นี่ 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 คุณลุง คุณลุง โอ้โห คุณลุงดีดา วิ่งโคตรไวอ่ะ แต่ละคนดูหน้าลุงดิ ลุงจอร์ด โอเค เดี๋ยวผมเอาแบบ เอ่อ เปลี่ยนเสื้อคุณลุงก่อนนะครับ ก็ เอ่อ เปลี่ยนสไตล์เครื่องแต่งกายนะ นี่เสื้อใหม่ เสื้อเก่าผมมีเสื้อตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย ผมชอบมากเลยอะ เสื้อยืดอันเนี้ย เสื้อยืดกับกัปตันทีม มันเหมือนเป็นเสื้อกีฬาอันเนี้ย เออ เหมาะกับกางเกงกีฬา ใส่กางเกงให้คุณลุงด้วยดีกว่า กางเกงดำไหม นี่ โห โคตรเท่อะลุง ใส่ ใส่สีขาวไหมลุง ถุงมือขาวมีปะ โอ้โห ถุงมือขาวไปด้วย เอา เอาขาวด้วย รองเท้าขาวเปื้อนง่ายด้วย นี่ลายดำด้วยนะครับ อื้อหื จัดไปลุง เอ่อ รู้สึกว่าไม่มีขาวดำแล้วนะ หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ กางเกงดำ เกงดำดีกว่า อย่างน้อยมันก็ต้องตัดกันหน่อยแล้วกันเนาะ จริงๆอย่างหน้าเนี้ย กางเกงเลเบสจีเนี่ย เอ่อ กาชาไม่ได้สักทีหรือ ให้ลุงใส่กางเกงไหนดี <laughs> เลเบสจี มันชื่อกางเกงอะไรเนี่ย กางเกง เอ่อ อิกเซ็กบรีฟ นะครับ ผมเห็นเหมือนกางเกงในอะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันแบบ มันมีจริงเปล่านะ กางเกงเนี้ย ใครรู้บอกหน่อยแล้วกันนะครับ มอบให้ เอ้ย มอบหมายให้นักขุดจอร์ดเรียบร้อยนะครับ ไหนลุง เอ้า ลุงหายไปแล้ว อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว แล้วคือลุง โอ้โห วิ่ง วิ่งไวอะ แล้วผมมองไม่ทันนะลุง โอ้ ลุงใจเย็น เข้าห้องน้ำไปแล้วครับ อืม ห้องใครเนี่ย ผมไม่ได้เซตห้องสักทีเนี่ย ห้องใคร ห้องสติงกี้ อยู่มาจะพันวันแล้วเว้ยคุณผู้ชม ผมไม่ได้เซตห้องให้เข้าห้องน้ำแบบ <laughs> ส่วนตัวสักทีอะ มันสี่สิบห้องอะ แค่ผมเห็นว่าจะต้องเซตสี่สิบคนผมก็เหนื่อยแล้วอะ <laughs> เหนื่อยจริง เออ ก็นี่น้องๆนะครับ กินข้าวกัน น้องมีความสุขทุกคนเลยเห็นปะ น้องร้องเพลง เออ เห็นไหม สตีฟ อืม อาหารเราเยอะมากนะครับ คุณผู้ชม ดูอาหารทาง ทางขวามือได้ มีฟอสเบอร์เกอร์อบแห้งด้วย ไม่อดตายแน่นอนนะครับ มีของแห้งเก็บไว้อยู่นะฮะ นี่ มีตัวนี้ไว้ใช้งานด้วย <laughs> น้องก็น่ารักดีนะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาของเราอาจจะจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชม และเดี๋ยวในเนื้อหาหน้าเนี่ย ผมจะมาเล่นจรวดลำนี้ให้ดูนะครับ คุณผู้ชมว่าแบบ เอ้ย มัน มันจะเป็นยังไง เออ ขอไปซ้อมก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ เออ ไปซ้อมก่อน สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ บ๊ายบาย